เวลาผู้ป่วยเสียชีวิต คุณจำเรื่องราวของพวกเขาได้ขนาดไหนกันครับ
นั่นสินะ ถ้าจะให้นึก ทั้งชื่อและหน้าตาก็แวบขึ้นมา ถ้าเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในห้องผ่าตัดประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้น อืม ก็จำได้นะ
แล้วไม่คิดว่าอยากจะลืมบ้างเหรอครับ
อืม นั่นสินะ ไม่รู้ว่านี่จะเป็นคำตอบให้เธอได้หรือเปล่าเนี่ย มนุษย์เราถ้ามีเรื่องที่ควรจะลืม ก็ไม่ใช่ว่าจะตั้งใจลืมได้ทันทีหรอก แม้ว่าอยากจะลืมก็เถอะนะ แต่ว่าถ้าคิดว่ายิ่งอยากลืมมากเท่าไหร่ กลับกันความทรงจำเราจะยิ่งจำมันได้ชัดขึ้นไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นส่วนลึกของจิตใจ ในขณะที่เราไม่รู้ตัว อาจคิดว่าไม่ควรลืมมันมากกว่าหรือเปล่านะ